สวัสดีครับวันนี้เรามาแนะนำหนังสือเตรียมสอบบรรณารักษ์ของชีตจุฬากันนะครับ ซึ่งหน่วยงานนี้ก็ซึ่งตำแหน่งบรรณารักษ์นี้ก็เล่มนี้ก็สามารถอ่านสอบได้ทุกหน่วยงานเลยนะครับผม นะครับก็จะรวมทุกอย่างนะครับที่ใช้ในการอ่านสอบนะครับที่จำเป็น เนื้อหาในเล่มนี้ก็ประกอบด้วย ประมาณ 200 กว่าหน้านะครับผมสรุปเนื้อหาแล้วก็สาระสำคัญต่างๆนะครับผม ครับขายเป็นไฟล์ PDF นะครับราคา 399 บาท แล้วก็หนังสืออีก 699 บาทครับผม เอามาดู รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ก็คือเป็นปกสันกันน้ำอีกเช่นเคยนะครับผม ครับเนื้อหาภายในก็เป็นสรุปสาระสำคัญต่างๆนะครับ ครับตาม แบบฉบับนะครับของชีตจุฬานะครับผมนะครับ ข้างในก็ จะมีสรุปอ่านง่ายครับผม กระดาษก็น่าจะเป็น 770 แกรมนะที่ดูนะครับ ก็จะมีแนวข้อสอบนะครับ อย่างข้อนี้นะครับ หนังสือคือหนังสือราชการคือเอกสารที่เป็นหลักฐานในราชการนะครับ มี 6 ชนิดได้แก่อะไรบ้างเนี่ยครับผม แล้วก็ ในข้อนี้ก็เห็นคุณก็น่าจะออกบ่อยเลยนะครับ ก็คือเป็นการหลอกนะครับเอาคือผิดทุกข้ออะไรประมาณนี้ งานสารบัญนะครับ คือข้อใดต่อไปนี้นะครับผมก็จะมีงานว่าด้วยหนังสือ งานว่าด้วยการเก็บหลักฐาน งานว่าด้วยการรับส่งหนังสือ งานที่หน่วยงานราชการจำเป็นต้องมีขึ้นนะครับ ในข้อนี้ก็ตอบว่างานที่ว่าด้วยหนังสือนะครับกอไก่นะครับผม ซึ่งรายละเอียดต่างๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาไปฝึกทำกันได้นะครับ ส่วนมากก็จะออกในแนวนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่มีแนวก็สามารถอ่านได้นะครับ สุดท้ายนะครับ อย่าละทิ้งความฝันของคุณครับ Never let go of your dream นะครับผมสำหรับ การแนะนำหนังสือ คู่มือเตรียมสอบบรรณารักษ์ ทุกหน่วยงานก็ มีเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อตาม description ข้างล่างได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับผม